โอเคครับ เห็นว่าลงชื่อ 16 คนแล้วนะครับ ครบองค์ประชุมนะครับ ขอเปิดการประชุมสภานิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครั้งที่ 28 สมัยประชุมสามัญที่ 1 ปีการศึกษา 2568 นะครับ ที่เวลา 18:22 น.วันนี้มีเรื่องน้อยนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปด้วยความรวดเร็ว ระเบียบวาระที่ 1 นะครับ เรื่องแจ้งเพื่อทราบ 1.1 แจ้งให้ทราบถึงการสิ้นสุดสมัยการประชุมสภานิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสมัยสามัญที่ 1 ก็เนื่องด้วยสัปดาห์นี้นะครับ จะเป็นการประชุมครั้งสุดท้ายในเดือนสิงหาคมนะครับ ซึ่งตามระเบียบจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยว่าด้วยสโมสรนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย พ.ศ. 2529 ข้อ 22 นะครับ สมัยประชุมสามัญในภาคแรก จะสิ้นสุดในวันที่ 31 สิงหาคมนะครับ แล้วก็วันนี้วันที่ 28 สิงหาแล้วเราก็คงไม่มีประชุมอีกนะครับ ก็แจ้งให้ทราบไว้ว่าวันนี้น่าจะเป็นการประชุมในสมัยสามัญครั้งที่ 1 เป็นครั้งสุดท้ายนะครับ หลังจากนี้ถ้ามีอีกก็จะเป็นวิสามัญนะครับ จนกระทั่งเปิดภาคการศึกษาปลายก็จะเป็นสมัยสามัญที่ 2 นะครับผม ก็ถัดจากนี้หากมีการประชุมอะไรก็จะนัดเป็นสมัยวิสามัญเอานะครับ แล้วก็ในช่วงสอบก็จะพยายามไม่นัดประชุมนะครับผม เพราะนั้นอย่างมากก็อาจจะมีประชุมอีกสัปดาห์หนึ่งนะครับ ในเดือนกันยายนหรือ 2 สัปดาห์นะครับ เดี๋ยวขอดู workload ที่สภาเราได้รับก่อนนะครับ โอเคครับ ระเบียบวาระถัดไปกระทู้ถามไม่มีนะครับ ระเบียบวาระที่ 3 รับรองรายงานการประชุมไม่มีนะครับ ระเบียบวาระที่ 4 เรื่องที่ค้างพิจารณาไม่มีนะครับ ระเบียบวาระที่ 5 เรื่องที่คณะกรรมาธิการพิจารณาเสร็จแล้วไม่มีนะครับ ระเบียบวาระที่ 6 เรื่องที่เสนอใหม่ไม่มีครับ ระเบียบวาระที่ 7 เรื่องอื่นๆ 7.1 เสนอให้พิจารณาแต่งตั้งกรรมาธิการในคณะกรรมาธิการวิสามัญสวัสดิการนิสิตเพิ่มเติม โดยกิตเมธเสนอโดยกิตเมธช้างเผือกสมาชิกสภานิสิตสามัญคณะวิทยาศาสตร์เชิญครับ
เรียนท่านประธานที่เคารพ ด้วยในคราวประชุมสภานิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สมัยสามัญที่ 1 ครั้งที่ 2 ปีการศึกษา 2568 วันพฤหัสบดีที่ 5 มิถุนายน 2568 ได้ตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญสวัสดิการนิสิตขึ้น ตามข้อบังคับการประชุมสภานิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย 2567 ข้อ 82 และคณะกรรมาธิการได้เปิดรับสมัครนิสิตที่สนใจ และคัดเลือกนิสิตที่มาสมัครเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยให้แต่งตั้งกรรมาธิการคณะกรรมาธิการวิสามัญสวัสดิการนิสิตเพิ่มเติม โดยมีรายชื่อดังต่อไปนี้ 1 กัญญาณัฐ นาคเพชร 2 กานธิดา ไสยญาติ 3 กิริณา สุขเสดาะ 4 ธนพล โลหะชิตพิทักษ์ 5 รัชภูมิ ไทรบัวขำ 6 วรพิชาติ มินประพาน 7 สวัสกร ปิติวรยุทธ 8 สุธนัท สินธุภิญโญ 9 ศิรภพ พร้อมญาติ ดังนั้นข้าพเจ้าจึงขอเสนอให้มีการแต่งตั้งกรรมาธิการในคณะกรรมาธิการวิสามัญสวัสดิการนิสิตเพิ่มเติม ดังรายชื่อข้างต้น ครับ ก็ขอให้เพื่อนสมาชิกได้รับรองให้มีการแต่งตั้งคณะกรรมาธิการเพิ่มเติมดังที่ผมได้แจ้งรายชื่อไปเมื่อสักครู่นี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับก็9คนนะครับเมื่อกี้ที่ได้อ่านมาก็จะมีสมาชิกครับขอบคุณครับก็จะมีสมาชิกท่านใดคัดค้านหรือเห็นเป็นเช่นอื่นไหมครับถ้าไม่มีขอใช้อำนาจตามข้อบังคับการประชุมข้อ77นะครับจะมีไหมครับ
ถูกต้องครับ
เห็นว่าไม่มีนะครับก็เป็นมติของที่ประชุมเห็นชอบให้เพิ่มกรรมาธิการ9ท่านนี้ไปในคณะกรรมาธิการวิสามัญสวัสดิการนิสิตครับก็ขอบคุณผู้เสนอนะครับวันนี้ระเบียบวาระหมดลงแล้วนะครับขอบคุณสมาชิกทุกคนที่มาเข้าร่วมการประชุมครับขอปิดการประชุมครับ 16 นาฬิกาขออภัยครับ 18 นาฬิกา26 นาทีครับสวัสดีครับ